ผมลืมถามไปว่าหนังเรื่องนี้จริงๆสานฝันของเจฟมากๆเพราะว่าเขาชอบกินทุเรียน
ใช่ครับ
ทุเรียนนี่คุณชอบอะไรหมอนทองเดียว
หมอนทอง
หมอนทอง
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในประมาณถ้าถ้าสุกเต็มที่คือเบอร์ห้าเราประมาณเบอร์สี่
อะไรประมาณนั้นแต่ผมจะดมแล้วผมจะรู้แล้วว่าอันเนี้ยอร่อย
อ๋อเหรอเอาไปให้ดม
คือเข้าใจนะเรื่องเวิร์กช็อปอะแต่เรื่อง skill ดมทุเรียน
ดมดิ
มันแล้วขนาดนั้นเหรอ
เต็มร้อยไหมเต็มร้อยไหมอืม
แค่นี้อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเลย
รู้ได้ไงได้จากกลิ่นรู้เลย
ใช่เพราะว่าพี่เขาไปเลือกมาแล้วผมบอกผมว่าอันนี้กรอบ
เนี่ยคุณอยู่วงการบันเทิงเป็นนะจริง
เราก็อยู่วงการบันเทิง
ให้เครดิตกับคนที่อยู่ behind the scene ให้เสมอเลยอ่ะ
แม่ครับผมกินได้เลยครับพี่
เฮ้ยไม่รัก
ปอกทุเรียนมาปุ๊บแล้วแจกเป็นแตงโมใช่ไหม
ว้าว
นี่พี่ลี่ดูอันนี้
แต่เราชอบสุกกว่านี้นิดนึงอร่อย
เราก็ต้องอย่างนี้แหละเปื้อนๆกันบ้างมันเป็นปกติ
อ่ะถามบอสบ้างดีกว่านะถ่ายหนังในสวนทุเรียนเนี่ยกินทุเรียนกันไม่เบื่อเลยเหรอเออฉ่ำไหม
จริงๆตอนไปถ่ายอ่ะมันอยู่ช่วงหนาวพี่คือไม่ได้กินทุเรียน
อ๋อไม่ใช่หน้ามัน
ไม่ไม่ไม่ได้หน้ามันไม่ได้กินเลยก็คืออยู่กันแบบตอนนั้นยังเป็นลูกแบบๆเล็กๆอะไรเงี้ย
ลูกเล็ก
อ๋อยังเป็นลูกเล็กๆ
มีมีแค่ตอนที่แบบมา reshoot อีกสักคิวหนึ่งถึงจะได้กิน
เพื่อให้ได้ภาพ
เหมือนเออเหมือนมีการแก้ไขฉากอะไรเงี้ยก็จะเป็นฤดูทุเรียนถึงค่อยได้กินสักคิวหนึ่งเลย
อ๋อก็ไม่ได้แบบว่าโอ้ยนึกว่ามีทุเรียนทุกวันให้กินไม่มีเลยแต่พูดถึงของทุเรียนเนี่ยนะมันก็เป็นของหวานที่มาคู่กับของที่เกี่ยวกับการเสียวฟันจี๊ดๆแป๊บๆได้เลยนะถ้ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมาจากการทานอาหารมันก็ทำให้อรรถรสมันเปลี่ยนไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นของร้อนของเย็นของหวานของเปรี้ยวเนี่ยนะครับมันอยู่แต่ละคนว่าใครจะเสียวจี๊ดๆแป๊บๆแบบนี้ก็อยากให้ช่วยกันดูแลสุขภาพช่องปากและฟันให้ถูกวิธีนั่นเองวันนี้มีของมาให้กับบอสด้วย
ใช่ครับอยู่นี่แล้วครับแนะนำเลยยาสีฟันเซนโซไดน์สูตรมัลติแคร์ครับยาสีฟันที่ทันตแพทย์แนะนำช่วยลดอาการเสียวฟันได้จริงเพราะมีโพแทสเซียมไนเตรตมีฟลูออไรด์ช่วยสร้างเกราะป้องกันครับช่วยทำให้ฟันแข็งแรงและยังมีสูตรอื่นๆให้เลือกวันนี้มอบให้บอสไปเลยครับ
บอกเลยนะครับเรื่องเสียวฟันเรื่องใหญ่ใกล้ตัวรีบเช็ครีบใช้เซนโซไดน์ช่วยลดเสียวฟันได้จริงชัวร์
มอบให้บอสไปแล้วฝากหนังซะหน่อยไหมน้องเพราะเดี๋ยว
ยี่สิบสองสิงหาที่โรงภาพยนตร์นะก็นานๆทีจะมีหนังรสชาติแบบเชื่อเฉือนดราม่าที่เราดูในโรงกันก็อยากให้ทุกคนติดตามวิมานหนามครับ
เป็นกำลังใจนะอยากให้ถึงร้อยล้านเร็วๆแล้วก็แล้วตัวเลขก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้คนทำหนังด้วย
แต่ปีนี้หนังไทยมาดีนะ
มาดี
มาดีคนไทยเปิดใจอยากอยากดูหนังไทยมากแล้วก็มาสมัยก่อนนี่อุ้ยฉลองเข้าร้อยล้านแล้วเดี๋ยวนี้ห้าร้อยต้องมีห้าร้อยหกร้อย
แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่แค่เมืองไทยแล้วใช่ไหมรอบๆเราเริ่มอินเตอร์ขึ้นเรื่อยๆเราดีใจ
ได้โชว์ฝีมือของคนไทย
เป็นกำลังใจให้บอสนะครับวันนี้ขอบคุณบอสมากครับ
ที่เปิดบ้ วันนี้ครับ
เฮ้ยพวกเรา
เจฟเจฟเขารอเขามีเพลงมามอบให้เราป้าป้า
ไป
สักที สักที คือไม่ว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ โอ้ใจให้เธอไม่ลืมไม่ลืมให้คนยังในใจสักที สักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง
นี่พวกเราหูทองคำ เปิด skill หูทองคำกันแล้วพวกเรา
ผมรู้ว่าจริงๆคุณอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยนะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ
ครับผม
แต่ว่ามันก็มีแค่บางอย่างเท่านั้นที่คุณรักมากที่สุดในโลกมีอะไรบ้าง
ก็คือการนอนนั่นเอง
นี่ไงผมก็ว่าอย่างนั้นถึงว่า
ช่วงนี้ไงช่วงนี้ใช่ไหมช่วงนี้ทำงานหนักใช่ไหม
จริงๆจริงๆคือผมมารู้สึกว่าแบบการนอนที่ดีการพักผ่อนที่ดีมาจากการทำงานหนักที่ดี มันถึงจะทำให้มีการพักผ่อนที่ดีได้
มีอีกไหมมีอีกไหม
แต่ใดๆคือไม่เกี่ยวเมื่อกี้หนึ่งก็คือผมว่าครอบครัว
จะแห่อยู่แล้วตอนแรกตอนแรกบอกนอนจะแห่อยู่แล้วรอแห่อยู่
มีเขามีเขามีเขาเขาเล่นของเขาอยู่แล้ว
ครอบครัว
ครอบครัวครับผมแล้วก็คือครอบครัวเนี่ยอย่างอย่างที่ทุกคนก็น่าจะแบบ priority ครอบครัวมาอันดับหนึ่งนะเพราะว่าเหมือนแบบเราก็คือเราโตมาเขาแล้วก็แล้วก็แบบเหมือนเขาก็เป็น safe zone ของเราอะไรเงี้ยอีก safe zone อีกอันนึงอย่างที่สองก็คือแบบคุณมาสาวทุกคนนะที่แบบ ผมทำอะไรเขาก็ happy ไปหมดอะไรเงี้ยอยากทำอะไรก็ทำมีความสุขขอแค่มีความสุขพออะไรเงี้ยเป็นอีกหนึ่งแบบเหมือนเป็นฟูกที่แบบเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเมื่อไหร่เราก็แบบลงแบบพักด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นแบบ คนที่คอยอยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบเวลาที่แย่หรือเวลาที่ดีเออแล้วก็สุดท้ายผมว่าน่าเป็นแบบเรื่องของงานมากกว่าเอองานที่แบบเราทำอยู่ผมผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานเลยมันเป็นแบบ อะไรที่เรารักมากๆคือเหมือนแบบเราออกจากการเป็นแบบศิลปินไปเราก็ไปนั่งคิดเรื่องงานต่ออะไรเงี้ยอยู่มันเป็นคน obsess เรื่องงานมากๆแล้วก็ enjoy เพราะจริงๆน่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ทำมันเป็นการทำชดเชยช่วงเวลาที่มันไม่ค่อยไม่ได้มีอะไรเงี้ยมาให้ทำมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบเต็ม max เอาให้เต็ม max
แล้วมีมีอะไรอีกไหมที่แบบคิดว่าอยากจะทำเพราะว่าเป็นนักร้องแล้วใช่ไหมนักแต่งเพลงเป็นผู้จัดซีรีส์ทำเป็นนักแสดงหรืออะไรอีกไหมอบตอบตเอาไหม
อยากหยิกพิธีกรก่อนเลย
อะไรนะคะ
หยิกพิธีกร
สู้นะอันนี้ไม่ว่า
อันนี้ไม่ใช่หยิกอันนี้
ความฝันของคุณคุณอยากทำอะไรอีก
เอ่อผมมีซีรีส์ที่กำลังตอนนี้เป็นเหมือนแบบทำเองเป็น executive producer คือเหมือนแบบทำเองทั้งหมดเลย ก็แบบช่วยในในทุกๆ part ของ
เอาหมด
ขาดพ่อไหม
ขาดพ่อไหม
ขาดพ่อขาดแม่
ไม่แน่อาจจะมีพี่ๆไปอยู่ประกอบ
เออพูดดีแล้วเริ่มพูดดีแล้ว
ขาดพ่อขาดแม่บอกนะ
พี่ๆก็แบบยังสวยหล่อกันอยู่ไม่ต้อง
พอได้อยู่ก็แน่นอนนะหมอช่วยเราขนาดไหนคุณรู้หรือเปล่า กี่เข็มคุณรู้ไหม
รู้ไหม ผมก็จะปูให้พี่ๆสวยหล่อแต่พี่ก็ไม่ยอมเนาะ
เป็นกำลังใจให้เจฟด้วยเนาะในทุกๆงานที่ทำนะ
ครับผม
ตั้งใจอย่างนี้แล้วมีความสุขแทนคนดู
ครับผมแต่ว่าใดๆแล้วก็คือแบบว่าคือผมว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบสนุกกับชีวิตอะมันได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เหมือนแบบพอเราไม่ได้ทำอะไรนานๆอะเรารู้สึกว่าผมยังทำหลายอย่างก็คือแบบแสดงบางทีก็ถ่าย magazine อะไรเนี่ยพวกนี้เป็น passion ผมเลยร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตเหมือนเวลาเรา ไม่ได้ทำงานร้องเพลงนานเราก็รู้สึกว่าอยากไปทำพอเราไปทำงานแสดงนานๆเราก็อยากกลับมาร้องเพลงอะไรเหมือนเวลาไปอเมริกานานๆเราก็อยากกลับมาทำรายการ
ใช่ใช่
ใช่
เวลากินอาหารฝรั่งนานๆอยากกินข้าวไทยข้าวแกงกลับมาตักกินอย่างเดียวเลยไม่สนใจใครแล้วเนี่ยนะ
ครับผมใช่
ดีมาก
คุยกัน
พี่น้องคุยกัน
คือผมว่าถ้าถามผมนะความรู้สึกแทนแทนแทนแฟนเพลงเนี่ยแฟนเพลงคนไทยเนี่ยเขามีความสุขกับเจฟมากผมติดตามเจฟใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะเขาชอบเจฟมากจริงๆนะแล้วแล้วมันมีความรู้สึกว่าพอได้มาฟังเองอะรู้เลยว่าเฮ้ยคนนี้ตัวจริง ตัวจริงแล้วมันทำให้ในวงการเนี้ยมันมีนักร้องดีๆอีกหนึ่งคนในวงการแล้ว
เป็นนักแสดงอีก
เป็นนักแสดงอีกเป็นหลายๆเป็นใครหลายๆคนมันครบรสมากแล้วก็ถือว่าเป็นนักร้องรุ่นใหม่
ใช่
ลำดับต้นๆของเมืองไทยแล้วยินดีด้วย
พวกพี่อ่ะพูดเยอะ
ครับ
ถึงเวลาที่คุณจะพูดบ้างแล้วคุณอยากจะพูดอะไรกับแฟนๆคุณบ้าง
ก็จริงๆ <coughs> ขอบคุณพี่ๆก่อนละกันวันนี้ที่แบบว่าให้โอกาสมามาเยี่ยมเยียน safe zone ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนมาตลอดแล้วก็ผมขอบคุณจริงๆที่ไม่ว่าจะเป็นงานชิ้นไหนอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนเป็นแบบ เหมือนภูมิใจแทนเราอะไรแล้วทำอะไรอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขไม่ว่าจะเรื่องอะไรหรือว่าในในวันไหนก็ตามที่แบบรู้สึกแย่ๆก็แบบกลับมาฟังเพลงหรือว่ากลับมาดูแบบมีมผมนะฮะก็คิดว่าน่าจะได้แบบรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะแล้วก็อย่าลืมกลับมาดูเทปนี้ด้วยเชื่อว่าน่าได้รอยยิ้มจากพี่วิลลี่ที่เพิ่งกลับจากอเมริกามา
โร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 
โร
ที่อัดอั้นอยากทำรายการนี้มานานนะครับครับผมก็ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับผมกับเทปนี้แล้วก็ฝากวิมานหนามด้วยยี่สิบสองสิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับผม
ขอบคุณมากครับ ได้ดีมากอ่ะวันนี้ขอบคุณมากที่เปิด safe zone ของคุณให้พวกเราทั้งสี่ท่านเข้ามาในนี้นะขอบคุณมากครับเจฟครับติดตามเราได้ใหม่นะครับตีท้ายครัวนะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายสองโมงสิบห้านาทีนะฮะความสุขแบบนี้จะบุกเข้าไปในบ้านของคุณเลยแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูออนไลน์ที่ไหนครับ
ถ้าชมทางทีวีกดช่อง
สาม
สาม
ชมทางมือถือกดสามครับและถ้าชมทาง YouTube
ngoa ทีวี
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ